โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมชาววัยรุ่น Free Fire กันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่นะผมใน ไอ ดี นี้นะครับผมเป็น ไอ ดี ที่พี่ได้มาจากเว็บสุ่มนั่นเองนะครับทุกคนก็จะมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็จะมาแบบไหนจะหมดเท่าไหร่นะครับทุกคนแล้วก็ จะไปทำยังไงถึงจะได้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับทุกคนวันนี้พี่มีคนมาแจกกันด้วยนะทุกคนไปดูกันครับทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop กันอีกแล้วนะทุกคนก็สำหรับนะผมโปรโมชั่นตอนนี้ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับทุกคนโอเคนะผมก็สำหรับวันนี้นะผมใครอยากได้โค้ดนะก็ไปดูที่โค้ดกันเลยดีกว่าครับทุกคนสำหรับโค้ดวันนี้นะผมก็จะเป็นตามนี้เลยทุกคนจะเป็น ดี ไอ ดี นะผมขีดเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะทุกคนก็ใครอยากได้ก็จัดเลยนะผมทุกคนน้องๆได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนก็ไปทุกคน เฮ้ยทุกคนพี่ได้เท่านี้เลยนะครับทุกคนเฮ้ย ทุกคนพี่ได้เท่านี้เลยนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้นะผมจะจัดอะไรเป็นอะไรดีอะทุกคนโหมีหมดแล้วอะทุกคนก็ เฮ้ยอันทุกคนอันนี้แค่อันนี้นะทุกคน พี่ขอจัดเป็นไอดีกางเกงนอนแล้วกันนะทุกคน เฮ้ย มาดูดีกว่าครับทุกคน เฮ้ยถ้าขึ้นสำเร็จแบบนี้นะผมก็แสดงว่าได้เรียบร้อยนะทุกคนคือได้แน่นอนเลยนะทุกคนแล้วก็นี่นะทุกคนไอดีตรงนี้เลยนะทุกคนเป็นไอดีเชื่อมเฟซนะเดี๋ยวเรานะผมไปดูใน ไอดีกันดีกว่าทุกคนไปดูรีวิวกันดีกว่าครับผมว่ามันจะตึงขนาดไหนนะครับทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเป็น ไอ ดี นี้เลยครับทุกคน ไอ ดี กางเกงนอนนะครับทุกคนนะผมซึ่งหัวจะเป็นหัวอะไรวะหัวผ้าปิดปาก หัวปุ่นกระบอกนะทุกคน นะผมมีผ้าปิดปากลาวานะครับทุกคน นี่ฮะผ้าปิดปากลาวานะผมมีตา อัศนีนะครับผมกางเกงเป็นกางเกงนอนไซตามะนะทุกคนมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เสื้อนะผมเสื้อสปอนเซอร์นะครับทุกคนมีปืนอัพนะผมเลเวลเจ็ดนะครับผมเป็น สกานะผมอัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคนแล้วยังตึงอ่ะทุกคนดูดิ <coughs> ยังตึงครับทุกคน นี่ฮะ โคตรเท่อะทุกคนดูดิ ไอดีนี้โคตรเท่ทุกคน โคตรตึงนะทุกคน น้องๆไหนอยากได้นะผมก็จัดไปเลยนะทุกคนเดี๋ยวพี่นะผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ละกันนะทุกคน เฮ้ยมีปืนอัพอีกหนึ่งกระบอกนะผมเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับทุกคน เฮ้ย โคตรตึงทุกคนสำหรับน้องคนไหนนะอยากได้ก็ลองจัดกันดูนะทุกคนพี่ว่ามันคุ้มมากนะครับทุกคนคือเกงปีกไอเกงเนี่ยก็คุ้มแล้วทุกคนเกงนอนไซตามะทุกคนมันแรนะครับทุกคน คือโอ้โห ได้ของแรไปด้วยอะโคตรดีอะทุกคน คือดีอะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะผมคลิปหน้านะผมวันนี้ขอตัวไปก่อนนะทุกคนขอตัวไปแอคสาวก่อนแล้วกันนะทุกคนเจอกันครับผม